สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทุกภาคส่วนนะครับเดินครับหน้าขออภัยครับเดินหน้าขับเคลื่อนนะครับ ESG นะครับภาคอุตสาหกรรมนั่นเองครับ ที่ห้องประชุมธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีการจัดโครงการความร่วมมือทางวิชาการนะครับในการขับเคลื่อน ESG นะครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะ
ผ่านภาคอุตสาหกรรมนะฮะซึ่ง ขออภัยครับซึ่งสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นร่วมกับหลากหลายภาคส่วนนะครับจัดขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงมุมมอง ระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย ผู้ให้การรับรองคาร์บอนเครดิตนะครับเข้าใจประเด็นปัญหาและอุปสรรคนะครับและร่วมกันหาแนวทางในการซื้อขายคาร์บอนเครดิตมากขึ้น และในระยะยาวนะครับผู้ประกอบการก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการปรับปรุงกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับสำหรับงานนี้นะฮะประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นครับดร.ทวีสันวิชัยวงศ์นะครับเพิ่นก็ได้กล่าวนะครับว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์อย่างต่อเนื่องบ่ว่าสิเป็นการใช้พลังงานทางการเกษตร การพัฒนาและการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมนะครับพร้อมทางการขนส่งรวมไปถึงการตัดกกไม้ทำลายป่านะครับและการทำลายสิ่งแวดล้อมในรูปแบบอื่นๆล้วนเป็นสาเหตุสำคัญในการก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งสิส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่นับวันนี่สิทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับเพื่อลดโลกร้อนนะครับกระทำหน้าที่ จึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรม ในฐานะผู้ผลิตผู้บริการนะครับผมในฐานะผู้ขับขออภัยครับภาคบริการในฐานะผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมรวมไปถึงภาคประชาชนนะครับในฐานะผู้บริโภค ซึ่งจำเป็นต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรืออบก.นะครับในฐานะหน่วยงานทำหน้าที่ในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ตลอดจนให้คำแนะนำแก่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก จึงได้พัฒนาโครงการส่งเสริมการใช้คาร์บอนฟุตพรินท์นะครับของผลิตภัณฑ์ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภค มีข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดนะครับประกอบกับการตัดสินใจในการซื้อสินค้าตัวนั้นนั่นละนะครับและเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของอุตสาหกรรมไทยในการแข่งขันในตลาดโลกนั่นเองครับเราลองไปฟังเสียงประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นครับดร.ทวีสันวิชัยวงศ์ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในมุมผู้ประกอบการ วันนี้เชิญผู้ประกอบการมา ซึ่งเป็น success case แล้วนะครับว่าทำแล้ว แล้วทำแบบไหนมีวิธีการทำแบบไหนที่โรงงานของตัวเองหรือผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองทำเนี่ยทำให้คาร์บอนเป็นศูนย์ได้ เอามาเล่าให้ผู้ประกอบการรายอื่นฟังว่าทำไมเราถึงต้องขยับตัวทำไมเราถึงต้องปรับตัว และปรับตัวแล้วดียังไงกับองค์กรตัวเองนะครับ อันนี้มุมผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่ต้องปรับตัว มุมเกษตรกรก็เป็นโอกาสอีกนะครับว่าเกษตรกรเราเป้าหมายวันนี้ที่เราเชิญมาจากการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น เราเชิญมาเชิญสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นมา เพราะเรามองเห็นโอกาสว่าหากว่าโรงงานไหนก็ตามที่เขาโอเคครับเขาอาจจะไม่สามารถทำให้คาร์บอนเป็นศูนย์ได้ด้วยตัวเองนะครับ เกษตรกรซึ่งมีแปลงป่าระยะสั้นเรามองว่าระยะสั้นเนี่ยคือแปลงยางพาราซึ่งมันสามารถดูดซับกลับคาร์บอนได้เนี่ยอาจจะเกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการขึ้นทะเบียนแปลงป่าและขายคาร์บอนเครดิตได้นะครับ